Ha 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 ha!
ไปยัง
เกียร์มาไม่ถึง
ได้เออไปพักไอ้ นี่ก็ได้ไปพัก เกียร์เกียร์แนวนั้นมั้งเกียร์เกียร์ไอ้พักเนี่ย เกียร์พักตรงนี้เนี่ยใช่ไหมที่ที่พักตรงนี้น่ะ
มันไม่เออใช่เกียร์ผัก
เกียร์พักมันมันไม่ใช่เกียร์เกียร์กำแบบของแกน่ะ
ไม่ เออ เออมันไม่ใช่เกียร์ตก
เนี่ยไม่ ก็บางคันบางคันมันจะเป็นเกียร์แบบของผู้ใหญ่เนี่ยนี่
วันที่สองเลยไม่ได้ไปจะไปปลูกมัน
แบบนี้ นั่นนะ ถ้าอันนี้มันพอแก๊กแล้วมันจะเข่าล็อกของมันพอดีไหมล่ะ
จ้าไม่มีคนปลูกมัน จ้า ก็เลยไม่ได้ไป
ของแกเป็นเกียร์ดันเกียร์ดัน
ตรง ตรงนี้หาคนเข้าไปน่ะ
นั่นเด็ก
จ้ะ เด็กสองคิวเข้าไป
อะไรแก
จะปลูกมัน
ฮะ
ก็ไม่ได้ยินนะ พวกนี้ก็ต้นละต้นนี่
ไม่ใช่ซื้อมาจากลาวนี่
ถนนใหญ่นู้น
นั่นนักคอย
ต่อวิ่งดินมานี่เลยเออก็ลงดินมาไม่เห็นเนี่ยไหนไม่ได้ เออแล้วขุดแกก็ฝังเสาลง เขารู้เลย